Yeah, yeah, this is my blue story. Say oh, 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 baby, la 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 la. Say oh, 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 honey, la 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 la. You don't know what a girl wants, what a girl, what a girl wants. 좀 더, 좀 더 옆에 있어줘. I do, I do, 약속해줘. You don't know what a girl wants.
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับรายการรังสีหรรษา
รังสีหรรษา
พี่แขกกี้ค่ะ
ค่ะหมวยลี่ค่ะ
น้องคะวันนี้เรามีสาระอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมของเราคะ
วันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับการฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอนะคะ อันดับแรกเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนของการมารับบริการที่ศูนย์มะเร็งอุดรธานีนะคะสำหรับคนที่มาฉายแสงบริเวณศีรษะและลำคอได้เลยค่ะ
ถ้างั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
มะเร็งศีรษะและลำคอ เกิดได้เกือบทุกตำแหน่งของศีรษะและลำคอ ตั้งแต่ผิวหนัง ตา หู จมูก โพรงอากาศ กล่องเสียง ต่อมน้ำลาย ต่อมไทรอยด์ คอหอย ต่อมน้ำเหลือง กระดูกขากรรไกร เป็นต้น การฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอ คือการฉายแสงเพื่อรักษาเนื้องอกของอวัยวะที่อยู่บริเวณศีรษะและลำคอ โดยการฉายรังสีไปทำลายเนื้องอกบริเวณนั้นๆ คล้ายกับการเปิดไฟส่องไปยังส่วนของร่างกายที่เป็นเนื้องอก ผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือร้อนแต่อย่างใด การฉายรังสีแต่ละครั้งใช้เวลารักษาประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที แต่ต้องมารอคิวเข้ารักษา โดยผู้ป่วยต้องมารับรังสีติดต่อกันทุกวัน เว้นวันหยุดราชการ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ ผู้ป่วยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อฉายรังสีเสร็จแล้วสามารถกลับบ้านได้ ขณะการรักษาด้วยการฉายรังสี ท่านสามารถปฏิบัติงานตามปกติได้ การเตรียมตัวก่อนมาฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอ การเตรียมด้านจิตใจ หนึ่ง ขจัดความกลัวต่อภาวะต่างๆ เช่น กลัวต่อโรค การรักษา สถานที่ เครื่องมือ ภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการฉายรังสี โดยการซักถามข้อมูลต่างๆ จากแพทย์และพยาบาล สอง เตรียมความพร้อมทางด้านครอบครัว เช่น หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ ภายในครอบครัว เช่น การเลี้ยงดูบุตร บิดา มารดา รวมทั้งภาระหน้าที่ภายในครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบอยู่ สาม เตรียมความพร้อมในด้านการทำงานและการศึกษา หรือการลางานและหยุดพักการเรียนชั่วคราว ในช่วงการรักษาหรือการจัดตารางเวลาให้เหมาะสม ในช่วงระยะเวลาที่รักษาจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า สัปดาห์ ระยะเวลาที่ใช้รักษาจริงๆ ในแต่ละวันไม่มากนัก แต่ผู้ป่วยจะต้องมารับการฉายรังสีทุกวัน หากจัดตารางเวลาที่เหมาะสม ผู้ป่วยอาจปลีกเวลามารักษาโดยไม่ต้องเสียเวลางานและการเรียน สี่ ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส ด้วยความเชื่อมั่นว่าผลการรักษาจะช่วยให้หายได้ และแพทย์มีความชำนาญจะช่วยให้รักษาออกมาดีที่สุด ห้า การหางานอดิเรกทำให้เพลิดเพลินไม่เบื่อหน่าย เช่น อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ ทำขนม เป็นต้น เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และช่วยผ่อนคลายกังวลได้ ทำไมต้องขีดเส้น เพื่อให้การฉายรังสีแต่ละครั้งถูกต้องตรงกับบริเวณที่เกิดโรค การเตรียมทางด้านร่างกาย หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้พลังงานสูง โดยเฉพาะอาหารที่มีโปรตีนและวิตามิน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ตับ เครื่องในสัตว์ ผัก และผลไม้ เช่น ฟักทอง ถั่ว ส้ม กล้วย มะละกอ เป็นต้น สอง พักผ่อนให้เพียงพอ นอนอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง สาม ดื่มน้ำมากๆ อย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตร สี่ ดูแลความสะอาดของร่างกายให้ดีอยู่เสมอ ห้า ควรสร้างนิสัยในการขับถ่ายให้เป็นปกติ หก ออกกำลังกายตามความเหมาะสม ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เหนื่อยง่าย การไหลเวียนของโลหิตดี เจ็ด ต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจดูสภาพฟันเพื่อแก้ไขให้ดีก่อนเริ่มรับการรักษา การปฏิบัติตัวในระหว่างการรักษาโดยการฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอ การดูแลผิวหนังบริเวณที่ได้รับการฉายรังสี หนึ่ง ห้ามให้ผิวหนังบริเวณที่ฉายแสงถูกน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังถลอก และป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากปฏิกิริยาที่รุนแรงของรังสีต่อผิวหนัง นอกจากนี้ยังมีผลให้รอยเส้นที่แพทย์ขีดขึ้นเพื่อกำหนดตำแหน่งของการฉายรังสีจางหายไป ทำให้การฉายรังสีไม่ตรงตำแหน่ง สอง ห้ามสวมใส่วัตถุที่เป็นโลหะเช่น ต่างหู สร้อยคอ ในขณะฉายรังสี เพราะจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ผิวหนังเพิ่มมากขึ้น สาม ห้ามวางกระเป๋าน้ำร้อนในบริเวณที่ฉายรังสี เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ สี่ ห้ามขีดข่วน ถู เกา โกนหนวด หรือทา และห้ามใช้ยาหม่อง น้ำมัน ครีม ทาที่ผิวหนัง เพราะจะทำให้เกิดแผลได้ง่าย ยกเว้นครีมพิเศษตามที่แพทย์สั่ง ห้า ควรสวมเสื้อผ้าเปิดคอ และใช้ผ้าที่อ่อนนุ่ม ไม่ควรใช้ชนิดที่มีปกเสื้อที่แข็ง หรือมีโลหะตกแต่ง เพราะจะถูไถให้เกิดเป็นแผลได้ง่าย หก ควรหลีกเลี่ยงการโดนแดด โดยเฉพาะแสงแดดในช่วงบ่ายหรือเที่ยง เพราะจะทำให้ผิวหนังเกิดปฏิกิริยามากขึ้น ควรกางร่มหรือใช้ผ้าปิดบัง การดูแลผิวหนังบริเวณนี้ควรดูอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหลังครบฉายรังสีประมาณ สี่ สัปดาห์ เส้นที่ขีดหรือผิวหนังที่เป็นขุยจะค่อยๆจางหรือหลุดลอกออกไปเอง ไม่ควรเช็ดถู เพราะจะทำให้ผิวหนังหลุดลอกได้ นอกจากนี้ในระหว่างฉายรังสีจะต้องคอยดูแลเส้นที่แพทย์ขีดไว้ เพื่อกำหนดขอบเขตของการฉายรังสีให้คงอยู่ ตลอดระยะเวลาที่ฉายรังสี ห้ามลบหรือเติมเส้นเอง เพราะจะทำให้ตำแหน่งที่ฉายรังสีคลาดเคลื่อนไปได้